สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พี่กระรอกน้อย จะพาเด็กๆทุกคนไปทำแบบฝึกหัดคณิตพัฒนา แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดคณิตพัฒนากันนั้น พี่กระรอกน้อย จะพาเด็กๆทุกคนไปฟังนิทานการบวกเลขกันก่อนนะครับ
ครั้งหนึ่งยังมีเจ้าแพะสามตัว กำลังกินผลไม้อย่างมีความสุข หนึ่ง สอง สาม แต่แล้วหมาป่าตัวหนึ่งมาพบแพะทั้งสามเข้า มันอยากจับแพะกินเป็นอาหาร โชคดีที่แพะยังมีเพื่อนอีกสี่ตัวมาช่วยไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมาป่าจึงต้องหนีเข้าป่าไป ใครรู้บ้างเอ่ยว่าตอนนี้มีแพะทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้ว มีแพะทั้งหมดเจ็ดตัว 3 บวก 4 เท่ากับ 7
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานจบแล้ว ลองมาบวกเลขจากภาพกันดูนะคะ
คำตอบคือ 2 คำตอบคือ 4 คำตอบคือ 5 คำตอบคือ 3 คำตอบคือ 6 คำตอบคือ 5 คำตอบคือ 7 คำตอบคือ 8 คำตอบคือ 9 คำตอบคือ 10
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานการบวกเลขไปแล้วนั้น เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ คณิตพัฒนา เปิดไปที่หน้า 15 ค่ะ ชุดที่ 1 เติมจำนวนที่ถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยม ตัวอย่าง ข้อ 1 ค่ะ เด็กๆดูสิคะว่ามีจำนวนสัตว์อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมทั้งสองกล่อง เราเริ่มจากด้านซ้ายมือ เป็นรูปอะไรคะเด็ก
ๆ นกค่ะ
เด็กๆช่วยคุณครูนับสิคะ ว่านกในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นมีจำนวนกี่ตัว
1 2 3 4 5
เพราะฉะนั้นจำนวนนก 5 ตัว เขียนแทนด้วยตัวเลข 5 ในกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง ขยับมาตรงกล่องสี่เหลี่ยมด้านขวาค่ะ เป็นรูปสัตว์อะไรคะ
หนูค่ะ
เด็กๆช่วยคุณครูนับสิคะ ว่าหนูมีจำนวนทั้งหมดกี่ตัว
1 2 3 4
เราแทนตัวเลข 4 ด้วยการนับจำนวนของหนู 4 ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นในกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง เด็กๆจะเห็นได้ว่ามีตัวเลข 5 อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมด้านซ้าย และมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลาง กล่องสี่เหลี่ยมด้านขวาเป็นตัวเลข 4 และมีเครื่องหมายเท่ากับ ส่วนในช่องว่าง เด็กๆจะต้องเติมจำนวนที่นับภาพของนกและหนูรวมกัน เด็กๆลองนับสิคะว่าจำนวนทั้งหมดมีสัตว์กี่ตัว โดยเริ่มนับจากนกก่อนค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เด็กๆได้ผลลัพธ์มาคือ 9 ใส่เลข 9 ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นข้อสังเกตว่าเวลานับ เด็กๆนับกล่องข้อความเป็นรูปภาพทางซ้ายมือ และต่อด้วยกล่องข้อความที่อยู่ทางขวามือ อย่าลืมนับต่อกันนะคะ แล้วเด็กๆจะได้ผลลัพธ์ลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนข้อที่เหลือ คุณครูฝากให้เด็กๆได้ทำเองนะคะ ทำจนถึงหน้าที่ 16 มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ